เราจะทดสอบ GoPro นะครับ three White Edition ครับ คือเมื่อกี้ถ่ายผิดเป็น สามสิบ เฟรม รอบนี้ถ่ายเป็น หกสิบ เฟรม แล้ว นี่คือภาพที่ได้จาก GoPro นะครับ ยังไม่มีอะไรถ่ายเท่าไหร่ เห็นเตอร์ไหม เตอร์ นะครับถ่ายต่อไปเรื่อยๆระหว่างรอ วันนี้แดดดีเหลือเกิน ฟ้าเปิดทั้งฟ้าเปิด Hello.
อะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย
<laughs> What the
อะไรอะไรอะไรเอามาลองดูหน่อยดิ
What do you do? อะไรนะคะนี่คือออฟของเรานะฮะ
หน้าตาดีขึ้นครับเดี๋ยวนี้วันนี้มาทำรายการอะไรกันเหรอครับนี่
อ๋อพอดีว่าเพิ่งได้กล้องมาฮะก็เลยทำการทดสอบกล้องนะฮะ
อ่าเดี๋ยวทางการทดสอบโดยการปาเล่นดีกว่าแข็งแรงขนาดไหนครับ
โอ้ไม่ต้องดีกว่าครับ
เว้ย
ทำอะไรอยู่
ตอนนี้เหรอครับกำลังมีความสุขกับการทำการบ้านครับการบ้านฟิสิกส์แล้วก็ดูหนังไปด้วย
สิ มันมีสมาธิมากนะฮะ
มีสมาธิเยอะแยะเป็นพิเศษครับ
เราไปกันดีกว่า
ไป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 
ไปต่อกลับห้องเลยฮะ ที่เราจะหาเราไม่เจอฮะเราก็กลับห้อง ลมแรงจริงๆ โอ้ลมแรงลมแรงครับ